สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะลึกขายตรง วันนี้ห้ามพลาดโดยเฉพาะในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เราจะนำทีเด็ดแล้วก็มีทีเด็ดมาฝากท่านผู้ชมขณะนี้ผมนั่งอยู่กับคุณชยานิตนะครับชินรัชตะเศรษฐ์นะครับประธานกรรมการหรือคุณทิพย์นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับคุณกันตพัฒน์กฤษสิรินพรัตน์นะครับประธานกรรมการบริหารบริษัท เพียวไลท์จำกัดนะครับมาดูว่าบริษัทนี้ถือว่าเป็นบริษัทเครือข่ายขายตรงที่กระแสแนวโน้มจะแรงสุดๆในปี สองห้าห้าเจ็ด ที่จะถึงนี้ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นเรามีคำตอบแน่นอนครับวันนี้ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เริ่มจากเพียวไลท์มีมีอะไรดี
ก็ด้วยผลิตภัณฑ์นะครับที่หลากหลาย
ครับเออ
นะครับเพราะว่าทางคุณทิพย์เองเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญ
ครับ
นะครับด้านการตลาดแล้วก็ด้านด้านการมองตัวผลิตภัณฑ์
อืม ฮะ
นะครับในส่วนผลิตผลิตภัณฑ์เราก็จะมี จับทุกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางนะครับอาหารเสริม
ครับ เออ
นะครับโดยเฉพาะ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับของสุภาพสตรี
ครับ
นะครับดูแลปรับสมดุล
ฮะ
นะครับแล้วก็อย่างตัวคอลลาเจนอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นกระแสที่
อืม
คนสนใจแล้วก็ตลาดไปได้ดี
ครับ
นะครับ
ผมก็เห็นทุกค่ายเขาบอกว่าสินค้าดีดีดีอย่างนั้นเลยนะ
ครับ
ไล่แผนการตลาดเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดนะในธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
แล้วบีไปสู้เขาได้ไหมเพียวไลท์เนี่ยเป็นไง
อ๋อแผนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าด้วยประสบการณ์ของผมเองเนี่ยก็
อืม
เรียนจบมาทางด้านด้านบัญชีต้นทุน
ครับ
นะครับแล้วก็ศึกษาทางด้านแผนการตลาดมาเนี่ย
เออ
ตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า
ครับ
นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยคิดค้นแผนเพียวไลท์เนี่ยด้วยแผนที่ลงตัวนะครับแล้วก็ผสมผสานทุกๆแผนเนี่ยมาอยู่ในแผนของเพียวไลท์
อืม ครับ
นะครับเป็นแผนที่ลงทุนน้อย
เออ
นะครับแล้วก็จ่ายผลตอบแทนสูง
ครับ
นะครับวันนี้จ่ายให้ ก็เรียกว่า ในหนึ่งรหัสที่เราลงทุนทำธุรกิจเนี่ยนะครับจ่ายถึงวันละ
อืม
สามหมื่น บาท
วันละสามหมื่นบาทโอ้เดือนละเกือบเป็นแสนสิงั้นน่ะ
ใช่ครับ เก้าแสน บาทต่อเดือน
เก้าแสนบาท
อันนี้แค่รายได้ทางที่หนึ่ง
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
ผมมีหลายทาง
มีหลายทาง
ท่อน้ำเลี้ยงมาเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ท่อน้ำเลี้ยงม็อบนะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ม็อบครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ท่อน้ำเลี้ยงนะครับตรงนี้ก็เกิดจากสินค้าที่ดีเนี่ยนะครับเราใช้ดีเราบอกต่อเนี่ยนะครับแล้วก็แผนการตลาดที่ลงตัว
อ่า ครับ เออ ฮะ ครับ
นะครับลงทุนแค่หลัก พันบาท
เออ
แต่สามารถสร้างรายได้หลักล้าน
ครับ
นะครับไม่ต้องควักทุนเป็นหมื่นเป็นแสน
อืม
นะครับแล้วก็ด้วยความลงตัวของแผนการตลาดเนี่ยจะทำให้
ครับ
ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยประสบความสำเร็จได้
ครับ
ครับ
กว่าจะไปถึงขั้นนั้นได้เนี่ยคือทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยไม่ใช่ว่าเราพูดสองคนแล้วมันจะได้ผลผลเขาเรียกว่าจะได้ผลจะส่งผลได้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
มันก็ต้องมีอาวุธหลากหลาย แล้วเพียวไลท์มีอะไรอาวุธอะไรที่จะส่งเสริมเติมเต็มได้ฮะ
ครับ อ่าเดี๋ยวให้ทางคุณทิพย์ตอบนะฮะในเรื่องอาวุธ
ครับ ฮะ
ที่เพียวไลท์มี
อาวุธตอนนี้ที่เรามองนะคะ
ครับ
ครับ
ว่าเนื่องจากสถานการณ์การทำงานเครือข่ายตอนนี้ก็เปลี่ยนไป
อืม
เราก็เลยมามองในเรื่องของสื่อ
ฮะ
สื่อทีวีที่จะช่วยให้กับสมาชิกเนี่ยได้ทำงานง่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็เข้าถึงผู้บริโภคหรือแม้กระทั่งนักธุรกิจอิสระเนี่ยได้ดีขึ้นเยอะขึ้น
อืม
ค่ะ
ครับแล้วมันช่วยได้ผลจริงเหรอเพราะว่าเดี๋ยวนี้โหใครๆก็มีเต็มไปหมดเลยนี่
ก็
มันต้องการใช้สื่อนะ
การใช้สื่อเนี่ยอย่างนี้อย่างเราออกรายการของของพี่กายนะคะเราก็มีช่วงของเพียวไลท์สวยรวยเสน่ห์
ครับ ฮะ อืม
ที่จะให้ลูกค้าได้เข้าถึงผลิตภัณฑ์เราแผนการตลาดเราวันหนึ่งเนี่ยเราออกอากาศถึงวันละแปดรอบ
ครับ เออ ครับ
รวมถึงสปอร์ตเราก็ยิงช่องละสี่สิบรอบวันหนึ่งก็แปดสิบรอบอะค่ะ
อืม ครับ ครับ
เพื่อสร้างการรับรู้ได้กว้างขวางขึ้นและก็เร็วขึ้น
ครับ ก็คือเพียวไลท์เพียวไลท์นี่เขาเรียกว่ามีรายการทีวีเป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ชื่อรายการอะไรนะ
เพียวไลท์สวยรวยเสน่ห์ค่ะ
เพียวไลท์สวยรวยเสน่ห์
ค่ะ
ที่ออกอากาศมากี่กี่กี่วันแล้ว
เอ่อเราออกมาก็ประมาณสักยี่สิบกว่าเทปได้ซึ่ง
เกือบเกือบเดือนแล้ว
ใช่ค่ะซึ่งเราให้น้องนัสรองมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นพิธีกร
อืม เออ ครับ
เป็นสาวบ้านเมืองแล้วก็น้องติ๊กเนี่ยเราออเดอร์มาจากฝั่งลาวเลยนะคะเพื่อที่จะได้
อืมอืม เออเออน้องติ๊กเคยเคยดูนะไอ้นี่เขาพูดภาษาอีสาน
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกใช้ได้นะ
ใช่ค่ะ
ได้มาจากไหนไปขุดเจอมาจากไหน
พอดีพอดีน้องเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญทางด้านเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพราะเขาเป็นลูกค้าเราด้วยเขากินจริงใช้จริงแล้วเราก็อยากสื่อให้กับทาง
เออ ครับ อืม
ฝั่งลาวหรือแม้กระทั่งโซนอีสานเนี่ยได้รับรู้ถึงถึงผลิตภัณฑ์ของเพียวไลท์
เออเออ ครับ
ว่ากินใช้แล้วเป็นยังไงแล้วในขณะเดียวกันน้องติ๊กก็ทำธุรกิจด้วย
เออ ครับ
ค่ะ
ครับการเปิดตัวรายการยี่สิบกว่าวันเป็นไงกระแสตอบรับเป็นที่น่าพอใจไหม
ก็ต้องต้องบอกเลยว่าต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องโซนอีสานแล้วก็โซนใต้แล้วก็รวมถึงภาคกลางด้วยนะคะ
ก็คือทุกภาคแหละใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ ก็ feedback กลับมาค่อนข้างดีนะคะก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
ครับ อืมอืมครับแล้วคุณกันนะคิดว่ายุทธศาสตร์ในการนำพาเพียวไลท์ก้าวไปสู่ความเป็นเลิศเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งสองสามมีอะไรบ้างฮะ
ครับก็นอกจากสินค้าที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็
อืม
ราคาไม่แพงต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็หลักร้อย
ครับ เอาอย่างซินเออซินเดียเนี่ยเท่าไหร่นะ
ราคาหลักร้อย ก็เก้าร้อยกว่าบาทเก้าร้อยห้าสิบบาท
เก้าร้อยกว่าบาทเอาก็ไม่แพงนี่งั้นนะคือไม่ถึงพัน
ฉะนั้นเองไม่แพงครับ ไม่ถึงพันนะครับคะแนนเราก็ให้สูง
ครับ ฮะ
นะครับอย่างซินเดียเนี่ยสามร้อยคะแนน
ครับ
ไม่โทษนะคะต้องบอกก่อนนะคะพี่ไก่คะปกติเนี่ย
นะครับแล้ว ครับ
เออ
ด้วยคุณสมบัติของซินเดียที่เราใส่ลงไปเนี่ย
เออมันมันมีอะไรมีอะไร
เราต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าถ้าในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยถ้าใส่สารสกัดชนกันเนี่ยเขาจะขายอยู่ประมาณสัก
ครับ ครับ
สองพัน กว่าบาท
อืมอืม
ซึ่งยังไม่ได้เป็นระบบเครือข่ายด้วยนะคะ
ครับ
แล้วสารสกัดแต่ละตัวเนี่ย active เนี่ยเรานำเข้าจากต่างประเทศทั้งนั้นเลย
อ่า
ค่ะ
อันนี้กินแล้วมันเป็นอะไรฮะเกี่ยวกับเรื่องอะไร
คือจะช่วยเรื่องฮอร์โมนของผู้หญิงอะค่ะได้ได้ดีมากๆเลย
พวกภายในพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมก็คือราคาหลักไม่ถึงพันอ่ะ
ไม่ไม่ถึงพันค่ะแล้วในขณะเดียวกันเราก็มีคะแนนคืนกลับด้วย
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ แล้วคิดว่าทิศทางอ่ะเพียวไลท์เนี่ยสมมติว่าเอาปีห้าเจ็ดแล้วกันนะจะไปยังไง
ครับ ก็แน่นอนครับว่านอกจากสินค้าที่ดีแผนที่ดีแล้วเนี่ยเราก็มีเพราะว่ายุคยุคนี้เป็นยุคของการสื่อสาร
อืม ครับ
นะครับเขาบอกว่าทุกอย่างมันต้องแข่งกันด้วยความเร็ว
อืม
อ่าหรือเขาเรียก speed of thought เนี่ยนะฮะแข่งด้วยความเร็วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราถึงจัดรายการเพียวไลท์สวยรวยเสน่ห์ขึ้นมาเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นการสื่อสารให้ผู้ชมได้รับรู้นะครับว่าคือสินค้าจะดีแค่ไหนเนี่ยแต่คนไม่ซื้อไปกินไปใช้ก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะการตลาดมันก็ไม่สามารถกระจายได้
ฮะ ฮะ อืม ครับ
แต่การจัดสื่อทีวีเนี่ยไม่ได้จะมาขายแข่งสมาชิกนะครับ
เออ
เราต้องการที่เป็นช่องทางที่จะให้รู้ว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพ แล้วก็มีสมาชิกหลายๆคนที่กินใช้ดีนะครับหรือประสบการณ์การทำงานที่ดีเนี่ยก็ออกมาแบ่งปัน
ครับ
นะครับในรายการเราก็จะขึ้นเบอร์ให้นะครับโดยที่ทุกคนที่มาออกรายการไม่ต้องควักเงินมาจ่ายบริษัทนะครับบริษัทเป็นผู้ลงทุนให้
อ๋อไม่ได้มาจ้างออกออกว่างั้นน่ะคือบริษัทดูแลให้ทั้งหมด
ไม่ต้อง ใช่ครับบริษัทดูแลให้
เพื่อเพื่อส่งเสริมให้แต่ละสายงานเนี่ยมีสมาชิกทั่วประเทศ
ใช่ครับ ใช่ครับสายที่โทรเข้ามาเนี่ยนอกจากเบอร์ของแต่ละท่านที่เราขึ้นเบอร์ให้เนี่ยนะครับก็จะมีเบอร์
ครับ
call center โทรมาเนี่ยเราก็จะกระจายให้กับสมาชิกเนี่ยดูแลนะครับเพราะบริษัทดูแลไม่ไหวหรอกครับโทรมาเยอะมากแล้วก็จะกระจายลงไปนะครับทุกคนก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าไปดูแลในแต่ละสายงานกัน
อืม ครับ อ่า ก็คือใกล้ที่ไหนบริษัทให้ไปเลย
ให้ไปเลย
เขาเรียกให้เป็นขุมทรัพย์ของสมาชิกอยู่ในพื้นที่นั้นๆไปเลยเพราะว่าระบบเครือข่ายขายตรงท่านผู้ชมต้องเข้าใจนิดนึงว่าเป็นการสร้างขุมทรัพย์ร่วมกันระหว่างคนขายกับผู้บริโภคเนี่ยคือจุดดีมันอยู่ที่ตรงนี้
ใช่ครับ ครับ
คิดว่าสินค้าตลาดพวกนี้มันมันตายอย่างเกี่ยวเรื่องภายในผู้หญิงฟิตกระชับเนี่ยคุณคุณทิพย์
เมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่ยังมีผู้หญิงอยู่บนโลกใบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับความงามหรือความกระชับเกี่ยวกับผู้หญิง
ฮะ
firm fit เนี่ยจะไม่มีวันตาย
ครับ
ค่ะ
อืมคราวนี้มาหันหมวดสินค้าเกี่ยวเรื่องความงามใช่ไหมพวกครีมพวกนี้พวกนี้เป็นไงบ้างราคา
คือถ้า
แข่งได้ไหมให้คุณภาพราคา
คือ คืออย่างอย่างปกติเนี่ยอย่างเวลาเราทำผลิตภัณฑ์มาตัวหนึ่งเนี่ยทิพย์จะดู ดูเทรนด์ของตลาด ว่าตอนนี้ active อะไรมา ซึ่งผลิตภัณฑ์เพียวไลท์ทุกตัวเนี่ยเราถ้าเทียบกับ counter brand นะคะ
ค่ะ
สารสกัดเราเนี่ยชนกับ counter brand เลย
อืม
ในขณะที่ counter brand ขาย สองพัน สามพัน ห้าพัน แต่เพียวไลท์เนี่ยยังอยู่ในหลักร้อย
ครับ อืม
แล้วเราก็ผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐานคุณภาพส่งออก
ฮะ
ค่ะ
ครับ คิดว่าตลาดพวกนี้มันจะตายเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมเห็นขายตรงทุกบริษัทเกือบทุกบริษัทนะ ความงามความงามความงาม แล้วมันเด่นตรงไหนอย่างนี้
ของเรานี่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพ Active เองแม้กระทั่ง
ครับ
Packaging ตรงนี้เราจะใส่ใจมาก
อืม
ๆ เลย อย่างตัวทิพย์เองเนี่ยทิพย์ใช้เพียวไลท์มา แปดเก้า ปีแล้วนะคะ
ครับ
แปดเก้า ปีซึ่งซึ่งเราถือว่าเราอายุขนาดนี้แล้วผลิตภัณฑ์ที่เราใช้พอระยะเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็จะต้องพิสูจน์ได้ว่า
อายุเท่าไหร่อะสามสองได้ไหมเนี่ย
โอ้ดีใจจังเลยค่ะ
อ่ะก็ดูในหน้าแล้วคือคือต้องดูหน้าเวลาทายอายุคนเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องดูหน้าอันนี้ไม่ถามจริงนี่สามสองใช่ไหม
ปีนี้ก็จะเข้า สี่สิบสาม แล้วค่ะ
จะสี่สาม
ใช่ค่ะ
ผมทายผิดไปตั้งสิบปี
ขอบคุณค่ะ
ก็คือใช้สินค้าแบบนี้อย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะอย่างอย่างต่อเนื่องซึ่งคนทั่วไปอาจจะคิดว่าอุ๊ยอยากเห็นผลดีภายในสามวันเจ็ดวันซึ่งซึ่งที่ที่เห็นในท้องตลาดเนี่ยรวมถึงเพื่อนๆเนี่ยเขาก็เอาสินค้าแบบคือระดับกลางระดับล่างหรือแม้ที่เป็นพวกเคมีมาให้เราดูเราบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปใช้ของแบบนี้เลยหรือไปใช้กระปุกละ
อืม ครับ
ห้าพัน หมื่นหนึ่ง
ฮะ
ซึ่งถ้าเทียบสารสกัดแล้วเนี่ยเพียวไลท์เนี่ยแค่เพียวไลท์ก็เอาอยู่แล้วค่ะ
อืม
เอาอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหา
ซึ่ง ไม่มีปัญหาค่ะ
ไอ้เรื่องหน้าเด้งไม่ต้องห่วง
ไม่ไม่ต้องห่วงค่ะแต่ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ
ไม่ใช่ปึ๊บปั๊บนะพูดถึงนะ
ไม่ค่ะ
ค่อยๆเขาเรียกมันค่อยๆปรับสภาพ
ใช่ค่ะซึ่งจริงๆแล้วสินค้าขายตรงเนี่ยคนจะชอบพูดว่าเอาอะไรมาขายก็ได้เอาของแบบทั่วๆไปแล้วก็มา
เออ
mark up ราคา
เออ
ทำให้ของแพงแล้วก็ไม่ได้คุณภาพในขณะเดียวกันก็อันตรายด้วย
ครับ อืม
ซึ่งเพียวไลท์เนี่ยเราตระหนักถึงตรงนี้ดี
ครับ
ที่สุดเลยคือผู้บริโภคต้องมาก่อน
ฮะ
เราเน้นเลยคือว่าต้องกินดีใช้ดีแล้วก็ต้องปลอดภัย
ฮะ
ค่ะ
ครับถ้างั้นเหลือเวลาอีกสองสามนาทีคุณการสรุปนิดหนึ่งว่าความโดดเด่นเลยนะข้อหนึ่งข้อสองข้อสามสี่ห้าเลยของเพียวไลท์มันมีอะไรบ้าง
ครับ ก็ หนึ่งนะครับก็ตัวผลิตภัณฑ์นะครับอย่างที่บอกว่า ต้องลองใช้ดูนะครับว่าสินค้าของเพียวไลท์เนี่ยมันต่างจากท้องตลาดอย่างไรนะครับโครงสร้างราคาคือสินค้าเนี่ยถ้า เปรียบเทียบในเรื่องคุณภาพเนี่ยถ้าระดับเดียวกันเนี่ยเราไปซื้อในท้องตลาดแพงกว่าแน่นอน
อืม
นะครับแต่ถ้า ในเรื่องของแพคเกจจิ้งเรื่องของราคาเนี่ยถ้าเท่ากันเนี่ยคุณภาพของเราเนี่ยสูงกว่า
ครับ
นะครับตรงนี้โดดเด่นมากนะครับแล้วก็เทรนด์ของตลาดเนี่ยนะครับ ทางคุณทิพย์เองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ
อืม
นะครับไม่ว่าจะด้านปรับสมดุลภายในของผู้หญิงหรือด้านคอลลาเจนนะครับหรือแม้กระทั่งตัวดีท็อกเนี่ยนะครับตลาดสุขภาพตอนนี้สินค้าสุขภาพแซงสินค้าความงามแล้วนะ
ครับ
เมื่อก่อนสินค้าความงามจะยอดขายมากกว่านะฮะ
เออ อันนี้สุขภาพ
สุขภาพแซงแล้วนะครับตรงนี้
ครับ
แล้วก็เทรนด์เนี่ยก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามภายในนะครับของสุภาพสตรีโดยส่วนใหญ่
อืม ครับ
ส่วนแผนการตลาดนะครับก็ต้องบอกเลยว่าด้วยประสบการณ์เราเนี่ยนะครับ ทั้งสองคนนะฮะที่ร่วมร่วมกันมาเนี่ยนะครับคุณทิพย์ทำธุรกิจเครือข่ายตั้งแต่อายุสิบหก
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการมองการตลาดเรื่องผลิตภัณฑ์มองขาดแน่นอน
ก็คือเข้าใจในระบบเข้าใจสมาชิกเป็นอย่างดี
เข้าใจ ใช่ครับ
ก็คือรวยแล้วไม่หักหลังเอาพูดง่ายๆนะเออแบบตรงๆประเด็น
อันนี้เรา เรามีคุณธรรมแน่นอนครับ
ครับ
นะครับส่วนแผนการตลาดเนี่ยนะครับเราเป็นคนคิดค้นนะครับคือการทำงานการออกแบบแผนเนี่ยไม่ใช่ว่านั่งเทียนคิดหรือไปก๊อปปี้ใครมานะครับแต่มันเกิดจากประสบการณ์ภายในนะครับที่เราสะสมมานะครับเพราะฉะนั้นการออกแบบแผนเนี่ยเราทำงานแบบนักเศรษฐศาสตร์คือเรามี
ฮะ ครับ
Database มีฐานข้อมูลที่เราทำมาสิบกว่าปี นะครับเพราะฉะนั้นในการวิเคราะห์เนี่ยเราต้องวิเคราะห์บนฐานข้อมูลนะครับแผนมันต้องจ่ายได้ไม่โอเวอร์
ครับ
และต้องจ่ายในจุดที่เหมาะสม
ครับ
นะครับ
ฮะ
ประกอบกับ ความง่ายของการที่จะขึ้นไปสู่ตำแหน่งสูงสุดนะครับมันต้องไม่กำหนดระยะเวลาเขา
อืม ครับ
นะครับการทำงานเนี่ยเขาสามารถลงทุนเล็กน้อยสะสม
ก็คือมาร่วมงานกับเพียวแล้วเนี่ยมีความสุข
มีความสุขไม่เครียด
คือ ไม่เครียดไม่ทุกข์
ไม่ทุกข์นะครับ
อืม
การรักษายอดคือความมั่นมั่นคง
ครับ
นะครับเพราะว่าแผนที่ดีเนี่ยนอกจากสร้างความมั่งคั่งแล้วต้องมั่นคงด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรักษายอดของเราไม่ถึงพันบาท
ครับครับ
ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เรื่องราวดีๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับบริษัทเพียวไลฟ์ครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าพบกับ ผู้นำ ผู้นำคนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดท่านผู้ชมจะพลาดไม่ได้เลยทำไมระดับนี้ ต้องมาที่เพียวไลฟ์ ถูกจ้างมาหรือเปล่าเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
ก่อนที่จะมีประจำเดือนนะคะดิฉันจะปวดหลังมากล้าวไปจนถึงบั้นเอวนะคะ ครั้งแรกที่รับประทานเพียงแค่หนึ่งแผงเท่านั้น รอบเดือนจะย่นระยะเวลาเป็นสิบกว่าวัน จะเหลือแค่เพียงห้าวันนะคะจะไม่มีกระปิบกระปอยเลยนะคะ อกที่เคยหย่อนคล้อยก็จะกระชับเต่งตึงขึ้น
ค่อนข้างมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบฮอร์โมน จะมีสิวขึ้น ก็จะไปคลินิกก็หมดเป็นหมื่นผิวมันตอนดีตอนทำพอฮอร์โมนเราแย่ก็จะเป็นมาอีก ที่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ซินเดียรู้สึกว่าร่างกายสดชื่นขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกตัวเบา ผิวสิวเนี่ยก็เหมือนจะลดลงเยอะ จะเห็นผลชัดๆก็ประมาณ สอง อาทิตย์อะค่ะ เพราะว่าจมูกถั่วเหลืองของซินเดีย มันให้ปริมาณฮอร์โมนผู้หญิงถึง ยี่สิบ เท่า ซึ่งมากกว่าผลิตภัณฑ์ท้องตลาดทั่วไป มันทำให้ใบหม่อนรู้สึกว่าระบบร่างกายภายในของใบหม่อนเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ
เพียวไลฟ์ซินเดรีย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพของคุณผู้หญิง สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่
กลับเข้าสู่รายการเจาะลึกขายตรงกับผมกายพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวมาดูว่าเมื่อสักครู่ผมค้างไว้เขาเรียกว่าทิ้งประเด็นไว้ให้ท่านผู้ชมตกใจเล่นๆว่า ท่านผู้นี้ที่ผมเชิญมาออกรายการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นั่นก็คือคุณประชาเทศพานิชนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทวีชายเทเลคอมจำกัด มาดูว่าท่านผู้นี้ ทำไมถึงเข้ามาบริษัทเพียวไลท์ ถูกจ้างมา หรือถูกบังคับมาไปค้นหาคำตอบเลยครับสวัสดีครับคุณประชาครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณกายครับ
ถามนิดหนึ่งอะบริษัทวีชายเทเลคอมเนี่ย scope ในการทำงานเนี่ยมีอะไรมั่ง
วีชัยเทเลคอมนะครับคุณกายครับเราทำธุรกิจทางด้านสื่อสารดาวเทียม
ครับ
ผมเป็น Network Provider ก็คือเป็นผู้ให้บริการ
เออ
ทางด้านโครงข่ายการสื่อสารผ่านดาวเทียมโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือทำช่องทีวีเนี่ยนะครับ
ครับ พวกทีวีดาวเทียม
ให้กับ พวกทีวีดาวเทียมเนี่ยแหละครับนะครับหลายๆช่องด้วยกันนะครับ
อ่า ครับ
อันนี้คือตัว core business หลักของผม
หลักๆเลย
หลักๆเลย
อืม
นะครับก็คือเป็น Network Provider
ครับ
เป็นผู้ให้บริการทางด้านโครงข่าย
เออ
เป็นหลักนะครับครับ
ครับแล้วก็มีช่องมีของตัวเองในช่องอะไรตอนนี้ที่ทำช่องเองเลย
ผมมีช่องของตัวเองที่เป็นสถานีโทรทัศน์เหมือนใน เอ็น ที วี นะครับในนามของช่อง
ครับ
Home Channel
Home Channel
ผลิตรายการ
ครับ
ทำคอนเทนต์เอง
อืม
นะครับบริหารรายการเองออกอากาศเอง
ครับ
ผ่านโครงข่ายดาวเทียม
อืม
C-band ไทยคมเนี่ยแหละครับ
ซีแบนไทยคม
ใช่ครับ
ก็ทั่วไปแหละ
ทั่วไปครับใช่ครับครับ
ใช่ไหม ครับ แค่นั้นเมื่อถึงวันนี้ก็ย่อมเข้าใจว่าธุรกิจเครือข่ายขายตรงเพราะว่านี่เป็นรายการเจาะลึกขายตรง
ครับ
พอเข้าใจนะ
เข้าใจครับ
มองออกนะว่าทิศทางเป็นยังไง
พอมองออกครับพี่กาย
คิดว่ามันเป็นยังไงขายตรงต่อไปนี้เอาปีห้าเจ็ดเลย
คือ ปีห้าเจ็ดครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเองเนี่ยนะครับ
ครับ
ตลอดระยะเวลาเนี่ยยี่สิบปีมานี้นะฮะ
ครับ
ก็ไม่ได้เข้ามา ยุ่งเกี่ยวหรือว่าเข้ามาใน industry ของธุรกิจ
อืม
mlm ขายตรง
ฮะ
นะครับมีหลายคนชวนผมแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เข้ามา
ครับ
เนื่องจากว่าผมประกอบธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับจน
อ่า
ผมเนี่ยมาได้รู้จักกับเจ้าของบริษัท
ครับ
Pure Life
คือคุณกันคุณคุณทิพย์
คุณกันตพัฒน์กับคุณทิพย์เนี่ยแหละครับ
เออ ครับ
สองท่านเนี่ย
อ่า
คือสนิทสนมกันเป็นการส่วนตัว
ครับ
นะครับแล้วก็เข้าใจเรื่องของปรัชญาในการทำงานของเขา
เออ
ไอ้ตรงนี้ทำให้ผมมีความมั่นใจ
ครับ
แล้วก็ผม trust
เขากล่อมมาหรือไงหรือไปนั่งทางในเข้าฝัน
แม้ระดับ ระดับผมคุณกายครับผมเป็นซี
ว่า ครับ
อี โอ นะฮะเพราะนั้นเนี่ยโอกาสจะกล่อมผมเนี่ยให้ผมเชื่อเนี่ยผมว่า
ฮะ ยากหน่อย
ผมก็ไม่ได้หลงตัวเองหรือไม่ได้ชมตัวเองแต่มันคงไม่ง่ายนะครับ
ครับ เออ
แต่ว่าผมตัดสินใจเนี่ยนะครับจากพื้นฐานของข้อมูล แล้วก็เหตุผล
ครับ มีมีอะไรมั่งมีอะไรมั่ง
ข้อมูลหลักๆเนี่ย
การตัดสินใจเข้ามาร่วมเพียวไลฟ์เนี่ยมันไม่ธรรมดาท่านผู้ชมฮะ
ครับ
คนระดับเป็นเจ้าของสื่อ มาร่วมเป็นผู้นำแกนหลักๆเลยของบริษัทเพียวไลฟ์เนี่ยไม่ธรรมดาแน่ไหนไล่ให้ฟังหน่อยว่าตรงไหน
อันดับแรกสุดเนี่ยนะครับก็คือก่อนตัดสินใจเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเขามีความพร้อมตรงจุดไหนนะครับความพร้อมที่ผมได้วิเคราะห์แล้วก็มองเห็นก็คือเอาง่ายๆเลยนะครับ
อืม ครับ อืม
ปรัชญาของหลักทางการตลาดเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ผมเนี่ยร่ำเรียนมาแล้วรู้มาเนี่ยนะครับจากประสบการณ์การทำงานก็ดีเนี่ย
เออ
สอง พี สอง ซี ของเขาผ่าน
อืม
ไอ้ สอง พี ที่ว่านี่คือ P ตัวแรกคือ Product
ครับ
อันดับแรกคือตัวสินค้าก่อนผมได้ลองใช้
อืม
ได้ลองเอาไปทานได้ลองเอามาใช้ปรากฏว่าเออของมันดีจริงนะ แล้วคุณภาพมันดีนะมันตอบโจทย์ตรงนี้ได้
อืม ครับ
มันตอบโจทย์ในแง่ของผู้บริโภคได้เพราะผมเป็นผู้บริโภคเอาไปใช้
อ่า ครับ
นะครับผมรู้สึกพึงพอใจในสินค้า
อืม
อันนี้ตอบโจทย์ได้อันที่ สอง พี ตัวที่สองคือ price ก็คือราคาเอ๊ะราคาไม่แพงครับ
ครับ
เปรียบเทียบจับต้องได้ราคาไม่แพงก็คือเปรียบเทียบกับสินค้าที่มีอยู่ในท้องตลาด
จับต้องได้ เออ ครับ
เหมือนเหมือนกัน Apple to Apple เนี่ยนะครับ compare กันแล้วเอ้ยราคาไม่แพงถูกกว่าด้วย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวของราคาตรงนี้มันตอบโจทย์ได้
อืม ฮะ
ผมพึงพอใจ
ครับ
นะครับต่อไปคือช่องทางการจำหน่ายก็ผ่านกลุ่มของเครือข่ายนักธุรกิจแล้วก็มีศูนย์กระจายสินค้า
เครือข่าย ครับ
มีศูนย์ของนักธุรกิจของทาง Pure Life
อืม
ก็เป็นช่องทาง
ฮะ
แต่ที่สำคัญก็คือมีองค์ประกอบตัวที่สี่นะครับซึ่งผมว่าค่อนข้างสำคัญมากแล้วก็เป็นหัวใจ
ครับ
เป็น key ของความสำเร็จก็คือมีการสื่อสารทางการตลาด
อืม
ที่ชัดเจน
ฮะ
นะครับอย่างน้อยที่สุดก็คือวันนี้ผมมาออกอากาศใน ไอ เอ็น ที วี
ครับ
นะครับอันนี้คือสื่ออันหนึ่งที่ Pure Life ได้ใช้
ฮะ
มีหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์
ฮะ
แล้วก็มีรายการที่ไปออกในช่อง Home Channel ผมด้วย เพราะฉะนั้นผมผมมองว่าอันนี้คือสื่อสารทางการตลาดที่จะ
ครับ ก็คือองค์ประกอบมันครบ
มีการทำรายการ ครบไง
เหมือนมวยครบเครื่องอ่ะ
มันครบเครื่อง
อืม
เท่านั้นไม่พอครับมันต้องไปดูว่าปรัชญาหรือ
ครับ
vision ของผู้บริหารเนี่ยเขาบริหารองค์กรอย่างไร ไอ้ตรงนี้สำคัญ
ได้เรื่องไหมดูเลย
ดูแล้วได้เรื่องฮะครับดูแล้ว
เป็นไปได้
ดูแล้วมันเกิดความ trust ไง
เออ
trust เนื่องจากว่าเขาบริหารในลักษณะที่ว่าเอาระบบเชิงคุณธรรมมาบริหารงาน
อืม
ปรัชญาของเขาคือสร้างธุรกิจด้วยจิตบริสุทธิ์ไอ้ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญ
นี่คือนี่คือคอนเซปต์เลย
อันนี้คือ concept เลยคือสร้างธุรกิจด้วยจิตที่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นถ้าจิตบริสุทธิ์ก็คือปรัชญาของคุณธรรมเอามาใช้
อ๋อนี่นี่ผมเพิ่งรู้เนี่ย ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีความมั่นใจว่าเอ๊ะในแง่ของผลตอบแทนของนักธุรกิจที่มาทำกับ Pure Life เนี่ยคุณสบายใจได้เลย
อืม
ไม่หลอกไม่โกง
ไม่มีลักไก่แน่
ไม่มีลักไก่นะครับแล้ว
เขา <laughs> เรียกว่าขายความเป็นจริง
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าผมได้คุยกับทางคุณกันตพัฒน์เนี่ยคุณกันตพัฒน์เนี่ยมีประสบการณ์ทำในเรื่องของการทำแผนเนี่ย
เครือข่าย เออ
มา ยี่สิบ กว่าปี
ครับ
ช่ำชองมากนะครับเพราะฉะนั้นเขาเขียนแผนเอง
ครับ
แล้วเขาเนี่ยวิเคราะห์แผนเองเขียนแผนเองวิเคราะห์แผนเองแล้วแผนที่ออกมาเนี่ยนะครับ return ผลตอบแทนเนี่ยมันสูง
อ่า ครับ ไม่ผมถามนิดหนึ่งนะในฐานะที่เป็น แกนนำเลยนะเรื่อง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 การส่งเสริมเนี่ยนะ
ครับ
แผนเนี่ยเขาคิดว่าจ่ายได้ไหมถามจริง
ผมดูวิเคราะห์แล้ว
มาประเมินประเมินอยู่แล้วเนี่ย
ประเมินดูแล้วจ่ายได้ครับ
เออ ไม่มีปัญหานะไม่ไม่ใช่หมกเม็ดอะไรพวกนี้มา
ไม่มีปัญหาครับ อ๋อไม่มีครับเคลียร์ครับผม
ครับ
background เป็น engineer นะ
ฮะ
ผมเนี่ยเก่งทางการคำนวณ
ครับ
ผมเป็นวิศวะ background จริงๆจบปริญญาโทจบปริญญาโทบริหารก็จริงแต่ว่า
เออ ครับ นี่ได้
จบนิด้าครับปริญญาโทนิด้าแล้วก็ผม
อ่า ครับ
background ปริญญาตรีผมจบลาดกระบัง
ครับ
ทางด้านวิศวะเพราะนั้นเนี่ยคุณการคำนวณมาไงผมก็คำนวณตาม
จะเขาเรียกจะมาลักไก่มั่วๆเราไม่ได้ว่างั้นน่ะ
ไม่มีทาง
อืม
ไม่มีทาง
การันตี
ไม่เล็ดลอดจากผมแน่นอน
นี่นี่แบบ ซี อี โอ ของช่องทีวีการันตีท่านผู้ชมนึกเอาแล้วกัน
ผมการันตีครับ
ใช่ไหม
ก็ทั้งหลายทั้งปวงนะครับมันมีความลงตัวและมีความสมบูรณ์นะคุณกายครับพอมีความสมบูรณ์ปุ๊บผมก็เลยตัดสินใจเลยเพราะมัน
ครับ เออ เข้ามาร่วมเลย
มาร่วมเลยครับมันท้าทาย
อืม มันโอ้งานท้าทายมากท่านผู้ชมงานนี้
ผมว่าวันหนึ่งเนี่ยผมทำงานมาเนี่ยครับคุณกายครับ
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยผมผมผมคิดว่าผมเนี่ย create wealth ให้ตัวเองเยอะละ
เออ
นะครับผมมีรายได้จากธุรกิจผมไม่ว่าจะเป็นวิชัยเทเลคอมโฮมทีวีคอร์ปอเรชั่นผมก็มีรายได้เยอะละไอ้วันหนึ่งผมคิดว่าผมจะแชร์สิ่งที่ผมมีเนี่ยให้คนอื่นบ้าง
ครับ อื
ไอ้สิ่งที่ผมมี wealth ที่ผมมีเนี่ยก็คือเรื่องของประสบการณ์
ประสบการณ์
ประสบการณ์ที่ผมมีเนี่ยนะครับองค์ความรู้ที่ผมมีเนี่ยเฮ้ยถ้าผมมาทำเรื่องของ
สำคัญอ่า ครับ
network เครือข่ายเฮ้ยผมสร้างทีมได้
เครือข่ายเออ ครับ
ผมสร้างโอกาสให้คนอื่นเนี่ยได้ create wealth บ้าง
เขาเรียกว่าสร้างความสำเร็จให้คนอื่น
สร้าง wealth ให้คนอื่นถูกต้องครับ
เขาเรียกว่าจะได้รวยเหมือนเรามั่ง
เขาจะได้มีโอกาสบ้างได้รวยบ้าง
ครับ
ครับ
นี่คือเป้าหมายเลย
ผมว่าเราต้องกระจายความสำเร็จให้คนอื่นบ้าง
โอ้นี่ไอไอเดียเป็นเลิศนะอืมครับ
ครับ อันนี้คือปรัชญาที่ผมผมมองเห็นตรงนี้คือโอกาส
ครับ
คือถ้าเป็นบริษัทผมเองนะ คุณกายนะครับผมไม่มีสิทธิ์ผมไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนี้นะ
ฮะ มันก็มีข้อจำกัด เพราะไม่ใช่เครือข่าย
มันไม่ใช่เครือข่ายครับถูกต้องใช่ครับ
เออ ตรงประเด็นนี้
ครับ
เหลือเวลานิดหน่อยอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมว่าเอ๊ะธุรกิจเครือข่ายทุกวันนี้มันจะไปได้ไม่ได้ฮะ
ผมว่านะครับตราบใดที่ คือธุรกิจเครือข่ายนะครับเรามาดูกันว่าสินค้าคืออะไร สินค้าของ Pure Life คือสินค้าที่เกี่ยวกับอุปโภคแล้วก็บริโภค มีหลายหมวดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความงามนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าตอบโจทย์ของคุณผู้หญิงนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยต้องกินต้องใช้ทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นสินค้าที่มันมีคุณภาพนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยมันจับต้องได้เป็นเชิงรูปธรรม ผมคิดว่าตรงนี้แหละคือ key success factor ของธุรกิจ Pure Life
ครับ
แล้วมันมีโอกาสที่ทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะ มาสร้าง
ฮะ
มาสร้างธุรกิจของตัวเองได้เลย
ครับ
โดยไม่ต้องคุณไม่ต้องไป ลงทุนเยอะไม่ต้องไปใช้เงิน
ครับ
หลายๆล้าน
อืม
มาทำนะครับอันนี้คือการเปิดโอกาส
ครับ
แล้วถามว่าโอกาสเนี่ยนะครับวันนี้แล้วก็ปีถัดไปมีไหมมีครับ
อืม
นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจมีการเติบโต เศรษฐกิจโลกกำลังเติบโต
ครับ
แล้วก็อีกสองปีก็จะเป็น เอ อีซีแล้ว
ตลาด อาเซียนแล้ว
นะครับเป็นอาเซียนแล้วนะครับเพราะทุกอย่างเนี่ยมันเป็นมันเป็นเทรนด์ที่มันมี
ครับ
opportunity หรือมีโอกาสอยู่ในอนาคตที่รออยู่
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะครับเรารู้จัก Pure Life แล้วนะครับเราเข้ามาดูข้อมูลในเว็บไซต์ของ Pure Life
อืม
เข้ามาศึกษาอะไรไม่เข้าใจโทรมาที่ call center
ครับ
นะครับแล้วลองศึกษาดูนี่คือโอกาสของท่าน
ทุกคนมีสิทธิ์หมดเลย
นะครับ มีสิทธิ์หมด
การศึกษาไม่เกี่ยวว่าเครือข่ายมันได้ทุกระดับ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวการศึกษาไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่า
ครับ
Pure Life เรามีทีม consult นะครับทีม marketing ที่จะคอยดูแล
คอยคอยให้คำดูแล
ให้คำดูแลให้คำปรึกษาทุกอย่างหมดเลยครับ
คำแนะนำ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยไม่จำกัดการศึกษา
ครับครับ
ครับ
นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราพยายามเจาะใจ ซี อี โอ Home Channel หรือสื่อก็คือเจ้าของสื่อมาเป็นหัวหอกคนสำคัญในการเติมเต็มให้กับบริษัทเพียวไลท์ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูแล้วกันว่า เราพร้อมไหม ถ้าพร้อม ก็ติดต่อมาได้ทันทีครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับคุณประชาเทศพานิชนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทวีชัยเทเลคอมจำกัดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ติดตามชมรายการเจาะลึกขายตรงได้ใหม่นะครับวันและเวลานี้แหละครับวันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ